โอ้โหพวกพี่จะยั่วผมไปไหนเนี่ย อือหือ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราสองคนนะคะ ไม่ได้มาทำแบบเป็นนางบงนางแบบหรือว่าเป็นบ้าเป็นบออะไรนะคะเพียงแต่ว่ากำลังจะบอกว่าตอนนี้เตชินนะคะ กำลังจะแบบ มีอาการ
อาการอะไรคะ
ไม่รู้อะภาคหลังเจอน้องน้องรู้สึกแบบ ชอบมายุ่งกับพวกป้า
ใช่ไหม
ไม่ป้านะไม่ป้านะเดี๋ยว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 ก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจุด
ค่ะ จุดชนวน
จุดชนวนรัก
ชนวนรัก by
รัก by โฮ
by โฮซัส
Hoxus นั่นเองนะคะ
ซัสนะคะ
วันนี้ดิฉันจุฑารัตน์เทียมสุวรรณค่ะ
ค่ะดิฉันปิ๋มซีโฟ
ผม
ค่ะ
ค่ะ
เตชินครับ
ค่ะ ก็อยู่กับเรา 3 คนนะคะ หลายคนคงจะจำเราทั้ง 3 คนกันได้นะคะเอาละค่ะวันนี้เรา 3 คนนะคะ ก็มาเฮฮาแล้วก็ พูดคุยกันเรื่องสนุกสนานให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้แบบว่ามีอารมณ์ร่วมกับเรานะคะร่วมนี้ไม่ได้ร่วมอย่างอื่นนะคะ
ต้อง
ร่วมกตัญญูค่ะ
ค่ะ
<laughs> ใกล้เข้าวัดเข้าวาไม่ใช่วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงปัญหาของครอบครัวความรัก
ค่ะ
ซึ่งดิฉันก่อนเข้ารายการนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่
ค่ะ อืม
มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง
อืม
อยู่กันมา10 ปี
ค่ะ
อืม
คือเคยมีอะไรกันแน่นอน
อืม
แต่ไม่ถึง10 ครั้งพระเจ้า
10 ปีไม่ถึง10ครั้ง
โอ้ ลา
มันก็เลยทำให้เนี่ยสองคนนะต้องเลิกลากันโดยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดาย
แล้วก็มีบางคู่ที่เคยได้ยินมาค่ะคุณผู้ชมคะคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
เออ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 
อ่า
ค่ะรวบรวมเวลาในการคบหากันเนี่ยเป็นเวลา10 กว่าปี
ใช่ 10 กว่าปี 10 กว่าปี
โอ้
แต่พอแต่งงานได้ไม่ถึงปี
ปั้ง เลิก
เลิก
แต่แน่นอนวันนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องของคนไทยละเป็นเรื่องของ ผู้ชายไทยที่ชอบกินของนอกได้ยินว่าแว่วหลังไมค์เขาบอกว่าเอ้ยเตชินไปกินของนอกแล้วช่วยอยากรู้
นะ
เออแล้วมันมีปัญหาอะไร
ของนอก
มัน
เออ
ทำไม
มีปัญหาคือเรื่อง ความมั่นใจ
ผู้หญิงนอกเซ็กจัด
ไม่ขนาดขนาดด้วย
ขนาดอะไร
ขนาดของเขาหรือของเรา
ของเราสิ
อ๋อ
<laughs> มันจะเป็นของเราคือความไม่มั่นใจมากกว่า
โอเคโอเคโอเค คือด้วย anatomy ของสาวฝรั่งเนี่ยจะรูปร่างสูงใหญ่ด้วยแบบว่า
ใช่สรีระอะไรอย่างนี้ไง
anatomy ของเขากระดูกใหญ่นู่นนี่ใหญ่
เขาก็เลยชอบ
คือมันใหญ่ไปหมดอ่ะ
อวัยวะของผู้ชายที่ใหญ่
อาจอ่า
ตามสรีระของเขา
คือ
ถูก
อย่างเงี้ยเหรอ
ผู้ชายไทยมัน
ต้องอาจจะ
แล้ว
ก็
คิดแบบนั้น
ทีนี้เราก็เลยเกิดความไม่มั่นใจเองเหรอคะหรือว่าเขาบอก
ถูกต้องเป็นความไม่มั่นใจเองมากกว่าใช่เขายังไม่ได้ทันบอกหรอกเพราะว่าถึงเวลานั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย
ไม่มั่นใจเอง ดูแล้วเป็นคนขี้อายอ่ะ
เคยเจอแนวที่ผู้หญิงบอกตรงๆไหมคะ
เข้าเลย
<laughs> เคยครับเคยเหมือนกัน
เรารู้สึกยังไง
ก็เฟลเลยคือมันเหมือนแบบใครเอาอะไรมาทุบหัวเราอะ
แต่ทีเนี้ยไม่ว่าแต่ฉันจะมีปัญหาอะไรวันนี้เขามาถูกทาง
อืม
เราเรียกเขามาในรายการเนี่ยเพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาจะปรึกษาได้คือพี่สาวข้างๆตัวเขาเนี่ยแหละ
อืม
แล้วมีการคุยกันหลังไมค์แล้วบอกว่าพี่ผมก็แบบในฐานะน้องชายอะไรอย่างเงี้ยผมมีปัญหาแบบนี้นี้เราก็ให้การความรู้เขาในฐานะที่แบบหนึ่งเราก็อยู่ในวงการแล้วเราก็มีความรู้เราก็จบทางด้านแบบสุขภาพสุขเพศมาอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
อืม
วิชา อาชีพของพี่หรือว่าการศึกษาของพี่มาอะไรเงี้ยปรึกษาแล้วก็บอกว่าเอางี้ละกันงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายการ
ค่ะ
สดๆเลยดีกว่า
อืม
ซึ่งเขาก็มีปัญหาเนี่ยอย่างที่เขาเคยคบคนต่างชาติเขาก็เกิดความไม่มั่นใจด้วยถึงจะมีคนไทยคนไทยก็อาจจะงี่เง่าหงุดหงิดเวียงวีนมันก็เลยทำให้รู้สึกอารมณ์มันหดอารมณ์มันหายแล้วก็บอกเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็เคยมีแฟนสวย
อืม
ค่ะ
ขนาดนี้ก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง
เคยใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าตอนนี้มีอยู่
แฟนเด็ก ขอโทษแฟนเด็กด้วย
นี
คำว่าหมอ่อ้อยนี่เป็นโลโก้นะคะไม่เคยมีแฟนอายุมากกว่าแล้วแฟนดิฉันไม่เคยขึ้นเลข4
ใช่ไหม อืม
เลิศ
ไม่ได้โม้ของจริงอันนี้ของจริงค่ะ
ทำไงวะ
ทำไงเหรอ
อันที่ไม่มีแฟน
เฮ้ยมันก็ต้องทีเด็ดเดี๋ยวเราหลังใหม่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ให้น้องปรึกษาก่อน
อ๋อเอาเรื่องน้องก่อนใช่
เพราะ
เอาเรื่อง
ไหม
ว่าดูแล้วน้องมันก็สนใจฉันอยู่เดี๋ยวฉันจะบอก
น้องก่อนเรื่องน้องก่อน
โอ้จ้ะโอ้จ้ะโอ้จ้ะจ้ะเอาคุยกันให้เสร็จจ้ะ
เดี๋ยวต้องไปคุยกันหลังใหม่อันนี้คุยเรื่อง ก็เราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวจริงๆแล้วเนี่ยเราทำใจให้สบายๆ
ค่ะ
อืม
นะไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายแล้วก็ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทำงานทำการไปไม่ต้องไปฟุ้งซ่านไปคิดแต่ไอ้แบบว่าเรื่องที่มัน
อืม
ใต้สะดือมากนัก
อืม
พอมันทำให้เราจิตใจเราสบายปุ๊บร่างกายมันจะหลั่งสารแห่งความสุข
อ
สารเอนโดรฟิน
ืม
พอมันหลั่งสารขา
พี่คะ ไม่พูดถึงเรื่องนี้มากนักไม่ได้เพราะปิ่มเชื่อว่าเรื่องบนเตียงมันสำคัญมากในชีวิตคู่จริง
ค่ะ ก็นี่ไง พอเราคุยบอกเฮ้ยทำตัวสบายๆน้องบอกโหพี่ผมก็ทำมาทุกอย่างแล้ว
ๆเออ
มันก็ดีมันดีแป๊บๆ
มันต้องคุยกันพี่อันนี้ปิ่มขอ
อืม
มันก็ดีแป๊บๆฉันก็เลยควักออกมาเลย
ยืนยันหัวชนฝาเลย
ควักปั้งน้อง
อะไรคะถุงยางอนามัยเหรอคะ
น้องตกใจพี่ควักอะไรมาน้องบอกพี่อะไรอะถุงยางอนามัยบอกไม่ใช่กล่องมันอาจจะเหมือนแต่ว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อ
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยเตชินเธอยังเด็กแต่ว่าดูสุขภาพของเขาเนี่ยเหมือนแบบเป็นคนชอบเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วบอกว่าพักผ่อนนะแล้วก็พยายามที่จะอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเอาพอดีพอดีแล้วทานอาหารที่มีประโยชน์นู่นนี่แต่ว่าถ้าอยากเร็ว
ืม อืม
อืม
พี่ก็ยื่นนี้เขาก็ถามพี่อะไรเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวคุยในรายการแล้ววันนี้ฟังเลยนะ
อืม
ตัวนี้ที่พี่หยิบมา Hoxus ก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะซึ่งเป็นแคปซูลที่ปลอดภัยมากๆเนื่องจากว่าตัวแคปซูลเราเนี่ยใช้วัสดุธรรมชาติแล้วในแคปซูลนี้บรรจุไปด้วยสารอาหารที่ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงเมตาบอลิซึมในร่างกายเราเนี่ยทำงานดีการเผาผลาญระบบต่างๆเนี่ย
อืม อืม
อืม
ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็ปลอดภัย
ค่ะ
อัน
อืม
เพราะเนี่ย
นี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ100% เลยไหมใช่ไหมอ๋อเพราะผมเป็นคน
ทั้งหมดไม่มีสารสังเคราะห์นะคะ
มีอะไรบ้างมีอะไร
ที่กินแล้วแพ้ไง
นี่เดี๋ยวจะบอกให้จริงๆแล้วเนี่ยคุณปิ่มก็รู้เพราะว่าเขามาปรึกษาแต่เขาแอบไง
บ้างมีอะไรบ้าง
อ๋อ
นิดนึงเขาอยู่ต่อหน้าผู้ชายแอบนะคะ
ใช่ไหม
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้องตัวนี้มันมีสิ่งที่สำคัญอยู่ในบรรจุภัณฑ์อันนี้นะคะซึ่งประกอบไปด้วยตัวแรกนั่นคือโสม
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาบอกว่ายิ่งถ้าตัวเหมือนคนหัวยิ่งใหญ่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ราคามีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน
โอ้โห
ดิฉันเคยซื้อแบบโสมแบบเป็นแคปซูลมากินอะคือเป็นแคปซูลสีน้ำตาลน้ำตาลนะเชื่อไหมว่า
อืม
80,000 บาทซึ่งแพงมาก
คุณหมายถึงว่าโสมเนี่ยนะเขาเอามาสกัดอยู่ในนี้ด้วยเป็นส่วนประกอบในนี้ด้วย
ถู กซึ่งโสมเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็เราคัดเกรดแล้วก็คุณภาพมาจากแบบว่าต่างประเทศเลย
กำลังจะเกทับ คุณว่าโสมอยู่ในนั้นดีแล้วใช่ไหม
ถูก
ดิฉันมีส่วนประกอบที่เลิศกว่านั้นอยู่ในนี้อีก
อืม
มีเลิศกว่านี้อีกเหรอ
ผงตังถังเช่า
โอ้
เคยได้ยินใช่ไหม
เคยอันเนี้ยแบบได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆคนจีนชอบกิน
ใช่ มันเป็นสมุนไพรจีน ซึ่งไม่ได้หาง่ายๆ
ค่ะ
ไม่ได้เดินเข้าไปในพงลงพงหญ้าที่ไหนประเทศไหนจะ
อืม
อ๋อมีที่ไหนล่ะ
มี มันต้องนู่นทิเบต
โอ้ไกลเลย
ทิเบ ตมันอยู่ทางใต้ของบ้านเราปะ
ไม่
เอาเห
อืม
สิ
รอ
นู่นหลังคาโลกนู่นเลย
หลังคาโลกตอนหน้าหนาวก็จะเป็นหนอน
อืม
ใช่ตอนหน้าร้อนมันก็จะเป็นหญ้า
ตอนหน้าร้อนจะเป็นหญ้า
อื
เขาเลยเรียกว่าหญ้าหนอน
ม
เนื่องจากมันหายากมากราคาใช่ราคามันจึงได้แพง
คือมันเก็บยากด้วยแหละ มันต้องปีนของปีนเขา
มากๆด้วย
อืม
ได้ข่าวว่ากิโลเป็นหมื่นไหมคะ
นะคะ เป็นหมื่นบางทีเป็นล้านด้วย
โอ้แพงจัง
เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ แล้วเขานำมาสกัด
เอ
ไอ้หนอนหญ้าไอ้
หญ้าหนอน
อะไรนะหญ้าหนอนเนี่ยนะ
ตังถังเช่า
มันทำให้ทำไม ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพทางเพศ
อืม
อ๋อเหรอโดยเฉพาะเลยใช่ไหมชี้จุดโดยเฉพาะโดยตรงเลย
ใช่โดยตรงเลยใช่
ส่วนของผมเนี่ยผมเป็นคนชอบกินพวกหอย
โอ้ดูหน้ารู้เลยชอบกินหอย
<laughs> หอย
พวกหอยลายอะไรอย่างงี้หอยแครงอะไร
หอยนางรมหอยนางรมนะครับ เขามีที่มากล่าวว่าการกินหอยนางรมหนึ่งตัวทำให้เราสามารถมีสมรรถภาพทางเพศได้ยืนยาวไปอีก1
ว่า
ชั่วโมง
ในผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนประกอบของหอยนางรมอยู่
มีด้วยมีด้วยใช่ครับ
อ๋อมีหอยนางรม
ด้วย
บางคนแพ้กินไม่ได้กินสดๆไม่ได้
เออค่ะ
อย่างทางแถบทางอีสานก็จะอยู่ห่างไกลทะเลหน่อยอาจจะ
เออ
ใช่
หากินอาหารทะเลอาจจะหาทานหอยนางรมยาก
ยากตรงนี้ยาก
เออ
นะเพราะก็ไม่ต้องไปหาเรามีผสมอยู่ในนี้หมด
ใช่ไหมอยู่ในนี้แล้ว
อย่าบอกว่าใส่มาในนี้
แล้วค่ะ
อยู่ในนี้หมดแล้ว
แคปซูลนึงใส่กี่ตัวเนี่ยรู้ไหม
เยอะแยะมากมาย
เยอะใช่ไหมนี่แหละถึงได้บอกว่า
<laughs>
มันพรีเมียมจริงๆแต่ว่าตัวที่พี่รู้มาแล้วก็เท่าที่แบบเคยให้แบบคนที่บ้านทานเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปดูไอ้ตัว
ถูกต้อง
ingredient ส่วนประกอบข้างหลังเขาเขียนว่ามันมี L-arginine มันคืออะไรเราก็เลยไปศึกษาเลยเขาบอกว่า
อืม
L-arginine อย่างเงี้ยมันเป็นตัวที่ร่างกายเราเนี่ยมันผลิตอยู่แล้วมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความอารมณ์ความรู้สึกนู่นนี่นะพอเราอายุ28
อืม
29 30ร่างกายจะผลิตสารตัวนี้น้อยลง
อืม
แล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบว่ามีโครงสร้างที่คล้ายของมนุษย์
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเป็นส่วนประกอบเป็นโครงสร้างสำคัญที่อยู่ในแคปซูลอันนี้ด้วย
แคปซูลอันนี้ด้วย
ซึ่งมันจะไปกระตุ้นในเรื่องของการรับรู้เซลล์ประสาทของด้านสมองที่มันส่งตรงมาจาก
อืม
pituitary พวกต่อมหมวกไตต่างๆที่เกี่ยวเนื่องไปถึงพวก scrotum หรือว่าเครื่องเพศของผู้ชายก็จะทำให้แบบว่ามีการสูบฉีดเลือดดีแล้วก็ไอตัวของ
อืม
ผู้ชายอะ penis ก็คือตัวเป็นแท่งอะ
อืม
มันจะแบบมีการสูบฉีดดีเลือดมันก็จะหล่อเลี้ยงมันก็จะแข็งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีกระดูกเท่าที่อันนี้
อืม
ค่ะ
คือเราพูดในวงการแพทย์ก่อนนะคะเราไม่ได้พูดทะลึ่งเพียงอย่างใดมันไม่ได้เป็นเอ็นอะไรทั้งสิ้นก็คือเป็น
อ่า
เนื้อแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆฟองน้ำแล้วก็จะมีเส้นเลือดเนี่ยหูเยอะมากมายเลยก็จะมีเส้นเลือดใหญ่เป็นแกนเพราะนี้พอร่างกายเราแบบว่ามีL-arginine
อืม
เนี่ยมันเข้าไปมันก็ไปทำให้การสูบฉีดของเลือดเนี่ยดีมันก็มีการสูบฉีดพุ่งไปโดยตรงโดยที่แบบไม่มี obstruct เพราะว่าโดยปกติคนที่เป็นเบาหวาน
อืม โอ้
อืม
เลือดจะหนืด
อืม
แล้วก็เส้นเลือดในร่างกายเรามีเป็นโอ้โหเป็นแสนแสนล้านล้านเส้นเลือดมันจะฝอยๆถ้าเกิดแบบมันหนืดปุ๊บมันสูบฉีดปั้ง มันติดบ้าง
อืม
มันเหนียวบ้าง
อืม
มันไปไม่ถึงช่วงล่างบ้าง
ค่ะ
มันก็จะอ่อนตัว
อืม
เนี่ยพอเรามี
อ๋อ
L-arginine ปุ๊บ มันทำให้เลือดทุกอย่างเนี่ยมัน flow ทั่วร่างกาย ทุกอย่างมันไปแบบ
อ๋อ
smooth smooth มันก็ลงไปถึงตัว penis หรือว่าตัวแท่งของผู้ชาย
อือฮึ
มันก็เลยทำให้แข็งนานแล้วก็ทนแล้วก็อึด
ค่ะ
นี่ถึงได้บอกว่าทำไมถึงได้บอกว่าตัว Hoxus ถึงเป็นเกรดพรีเมียม
เดี๋ยวก่อนนะโสมก็ดีก็แพง
อืม
ตังถังเช่าก็แพง
ตังถังเช่า
ตังถังเช่าก็แพง
ใช่
หอยนางรม
หอยนางรม
ก็
ก็หายาก
หายาก L-arginine ก็เป็นสิ่งที่ร่างกายมนุษย์ต้องมีแต่มันแก่พูดง่าย
ล้วนแล้วแต่หายากและพรีเมียมและดีและเลิศทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว
ถูก
ใช่
ทุกอย่าง
แสดงว่ากล่องนี้ต้องแพงมากเร็วๆ
ราคาเอาแบบว่าคุณภาพเลยนะพรีเมียมเลยนะ กระปุกหนึ่งอะ2,500แพงปะล่ะ
ฮะ
2,500
ตังถังเช่ากิโลแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหอยนางรมหายากพี่ขาย
ไม่ใช่
2,500 พี่บ้าหรือเปล่า
ไม่ได้บ้าเพียงแต่ว่าคืออันนี้เนี่ยเราทำออกมาสำหรับให้แบบหลายๆคนที่อาจจะเบี้ยน้อยหอยน้อยได้มีโอกาส
อืม
คนเราเนี่ยมันต้องให้โอกาสคนอื่นเขาไม่ได้
2,500กี่แคปซูล
แต่มันคุ้มไงกำลังจะบอกว่ามันมี 60
กี่แคปซูล
60 แคปซูล
แคปซูลใน1 กระปุกถ้าคุณเอามาเฉลี่ย 2,500 แล้วคุณรับประทานถึง2เดือนก็คือ60วันหรือ60เม็ดคุณเฉลี่ยอะถึง 100 ไหมอะ
พี่ เดี๋ยวก่อนพี่พูดโม้พี่ได้อย.หรือเปล่า
มาดูกันเลยมีอย.
มีแล้ว เปิดกันเลยเปิดกันเลย
นี่โชว์ชัดเจน
แพงขนาดนี้ของดีขนาดนี้อยู่ในนี้
แล้วก็มีเลขที่จดแจ้งแล้วก็ข้อสำคัญคือตัวนี้เนี่ยมีวันผลิตหมดอายุโรงงาน
มีครบทุก
เอาออกมา
GMP
อย่าง
ดูเอาออกมาดู
ทุกอย่างครบทุกอย่างคุณแกะมาดูได้
เอาออกมาดู
ดิฉันไม่แบบมานั่งบอกในรายการเปล่าเปล่าเปล่าโดยไม่มีหลักฐานดิฉันก็เป็นคนมีชื่อเสียงคนรู้จักทั่วประเทศ
อุยแต่
พี่พิม
แบบที่เราพูดกันหมดเลย
โอ้โห
ใช่ไหมเลขที่จดแจ้งมีนะคะดูได้บอกเลขเลยค่ะสายตายาวหรือเปล่าคะดูไกลๆก็ได้ถ้ามองไม่เห็นนะ
มีหมดมีอย. แล้วก็ไม่ยาวสิแล้วที่สำคัญชัดเจนมากปกติถ้าคุณไม่จริงใจนะ
ค่ะ
คุณก็จะแบบเขียนแบบว่าโรงงานผลิต
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเล็กๆตัวเล็ก
เล็ กๆเอาแว่นขยายมาส่องก็แทบจะไม่เห็น
ต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยว่ากฎหมายทางผู้บริโภคมันมี
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราทำเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างด้วยคุณภาพด้วยโรงงานที่ผลิตแล้วก็การขออย.เลขที่จดแจ้งทุกอย่างแล้วก็
ๆครบทุกอย่างมั่นใจ
2,500 บาท
ค่ะ แต่วันนี้ไม่ขายไม่ขายไม่ขายหยิ่ง
ไม่แพงเลย เอาทำไมอ่ะ
ไม่ค่ะ
ยโสคือรวยที่บ้านรวยที่บ้านแบบมีพอชมีเบนซ์
<laughs>
อุ้ยแต่
มีแบบเฟอร์รารี่มีแลมโบกินีแต่ถูกยึดหมดแล้ว
ฮะ
นวดก่อนนวดก่อนนวดก่อนอ๋อถูกยื่นมาแล้วเหรอ
<laughs> เขาถูกยึดหมดแล้ว
ถูกยึดแล้วไม่ได้พันล้อเล่นนะคะแต่วันนี้เนี่ยที่เราบอกว่าไม่ขายไม่ใช่ไม่ขายเราก็อยากขายแต่ว่าเราอยากจะให้แบบหลายๆคนเนี่ยมีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้ลองรับประทานดูเพราะมันดีเราก็อยากจะเผยแพร่สิ่งดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราลดให้พิเศษเลยจากราคา1กระปุก
ค่ะ ค่ะ
2,500 บาทนะคะเหลือเพียงแค่
อืม
2,200 บาท
สวยแล้วใจบุญด้วย
ใช่ค่ะโปรโมชั่น
2,500 บาทไม่ขายขายเพียงกระปุกละ
ค่ะ
2,200 แล้วถ้าเกิดซื้อมากกว่านั้นน่ะ
ถ้าซื้อมากกว่านั้นเนี่ยก็คือ2กระปุก2
อืม
อืม
กระปุกเนี่ยก็คือ 2,500 บาทบวก 2,500 บาทก็คือ
เป็น 5,000
5,000 บาทแต่ว่า
5,000
ค่ะ
เราจะลดให้อีกนะคะก็เหลือเพียงแค่
ค่ะ
4,000 บาทคุณลดไปเลย
โอ้ลดไป 1,000 บาท
1,000 บาทถ้าเกิดสนใจก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ข้างใต้เรานะคะ
อืม
อืม
หรือถ้าเกิดหลายคนบอกว่าขอลองก่อนได้ไหมเพราะว่า
อืม
อ่า
บางทีก็ทานมาหลายยี่ห้อ
อื
ก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลบ้างอะไรบ้างมี side effect บ้าง เรามีขนาดทดลองให้นะคะ
นี่ครับ
ค่ะ
ที่คุณเตชินถือ
ตัวนี้เป็นขนาดทดลองนะครับ
ใช้แล้วค่ะ
ข้างในนี้นะครับจะมีอยู่4เม็ด
4 เม็ด
นะครับกินแค่วันละ1เม็ดเนี่ยรู้เรื่องเลย
ค่ะ
ค่ะ
รู้เรื่อง
ผมเนี่ยรู้เรื่องเลยกิน
รู้เลยรู้เรื่อง
ไม่ต้องวันละ1
มาแล้วรู้
เม็ดมะ เห็นน้องเล่าให้ฟังว่าพี่ครับ
ว่าไงบ้าง
แค่ผมจะไปสู้ศึกอีกครึ่งชั่วโมงนี่ผมแบบเตรียมตัวนี่ผม
ใช่
ใช่
ได้เลยเห็นเล่าให้พี่ฟัง
อันนี้คือทริคเลยนะ
ทิกใช่
อันนี้คือทริคเลยว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะมีอะไร
มีคนบอกเหมือนกัน อ่า
กับแฟนนะครับ
เดี๋ยวนั้น
กินก่อนครึ่งชั่วโมง
ใช่
นะครับ
แล้วก็บอกเขาอีกนิดนึงทานน้ำอุ่นตอนท้องว่าง
กินก่อนได้เลย อ่า
เร็วกว่าเดิมอีกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
เร็วมาก
หมายถึงทาน1
คุณ
เม็ดแล้วตามด้วยน้ำอุ่นตอนท้องว่าง
น้ำอุ่นใช่ แล้วก็สมมติว่าวันนี้เรานัดเดทกับสาว
เลิศ อืม
แล้วก็มีเวลาไม่เยอะเพราะว่า มีเวลาจำกัดเล็งเวลาเลยหาน้ำอุ่นขอตามร้านกาแฟก็ได้ท้องว่าง
แล้วถ้าเกิดสาวๆ
ค่ะ
ไม่สาวก็ได้คุณแม่บงแม่บ้าน
อืม
คิดว่าช่วงนี้ทำน้ำพริกให้ผัวแบบว่าเบื่อเป็นน้ำพริกผัวเบื่อ
อ่า อ่า
ผัวทานบ่อยเหลือเกินไม่อยากให้
อ่า
อ่า
ผัวทานน้ำพริกผัวเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าน้ำพริกเก่า
อืม
เออจัดไปเลย 1 เม็ด
จัดไปเลย1 เม็ดก็คือทานได้เนี่ย2 เม็ดต่อวันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ผู้หญิงก็ทานได้
ผู้หญิงก็ทานได้เพราะว่าบำรุงสุขภาพจะช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีแล้วก็ประจำเดือนมาปกติแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยมันเฟื่องฟูหน้าอกหน้าใจอะไรก็จะดูฟูแล้วก็ดูแบบเป็นคนเหมือนมีเลือดฝาดตลอด
อืม
แบบพี่หมอเลยใช่ไหมคะ
เวลา ใช่ค่ะ เอาละค่ะเราก็การันตีขนาดนี้นะรู้เลยว่ามันดีจริงนะคะเพราะ
ว่า
ค่ะ
ว่าทุกคนก็ต่างลองกันมาหมดแล้วนะคะเราสามคนมาพูดในรายการก็ไม่ได้พูดโดยที่แบบว่าไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่ได้ผ่านการทดสอบอะไรมาแล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ใช่
เราเนี่ยจัดเต็มกันมาหมดแล้วถึงได้
ค่ะ
ลองมาหมดแล้ว
แบบยอมที่จะมานั่งตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอ confirm อีกครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมโฮซัสนะคะ
ค่ะ
ปลอดภัยมีอย.มีเลขที่จดแจ้งแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่
ค่ะ
เป็นอิสลามทานได้ไม่มีปัญหาแล้วก็โรงงานเนี่ยบอกได้เลยว่าได้คุณภาพมาตรฐานนะคะมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติทุกอย่างที่อย.กำหนด
อืมทานได้โอ้ อืม
อืม
เรามีครบทุกข้อเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
สบายใจได้เรื่องความปลอดภัย
เยี่ยมเลย
ค่ะ
เรื่องราคาไม่ต้องเป็นห่วงเราลดให้สุดๆแต่ว่าขอเป็นเฉพาะในรายการของเรานั่นคือ
ไปซื้อได้ที่ไหนคะคุณ
นี่เลยนะคะเบอร์อยู่ข้างล่างเลยนะคะจากรายการจุดชนวนรัก
ค่ะ อืม
by Hoxus นะคะคุณจะได้ราคาพิเศษมากๆแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสิ่งที่พิเศษมากๆเราจะมาแบบเปิด
เปิดไส้ในเลยใช่ไหมเปิดดูเลยใช่ไหม
อก
อ๋อ
เราจะมาดูว่าข้างในมันมีลักษณะอย่างไร
อ่า
มีอะไรผสมมี
มีส่วนประกอบ
แป้ง
มีส่วน
อย่างที่พวกเรา
มีส่วนประกอบอะไร
ใช่
พูดกันหรือเปล่า
เราเอากันชัดๆเดี๋ยวเบรกสักครู่ค่ะไปโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
โอเค
เร็วๆด่วนเลยนะคะของมีจำนวนจำกัด
โฮซัสประกอบด้วยหอยนางรมสกัด zinc amino acid chelate โสม L-อาร์จินีน และตังถังเช่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค ไม่มีผลในการป้องกันหรือการรักษาโรค
เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้เรามีของดีมาเปิดเผย
ใช่แล้วแล้วคนที่ได้เปิดก็คือดิฉันเองนะคะ
ค่ะ ค่ะให้ผู้ชายเขาเป็นคนเปิดดีไหมคะ
เป็น ไม่ได้ดิฉันเปิดเองผู้หญิงนี้ต้องมั่นใจค่ะถ้ารอมันนานมากเปิดเองก็ได้นะคะอันนี้ท่านผู้ชมค่ะเป็นแคปซูลนะคะซึ่งตัวแคปซูลเราเนี่ยผลิตมาจากธรรมชาตินะคะไม่ใช่สารสังเคราะห์แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการ
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
obstruct ในลำไส้
อืม
ไม่มีการอุดตันใดๆทั้งสิ้นกินแล้วก็สามารถ absorption แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาตินะคะ
ขออนุญาตทวนนิดนึงใน1แคปซูลก็จะมีส่วนประกอบของตังถังเช่า
ค่ะ ถูกต้อง
ไม่เช่า
นะคะที่ได้มาจากไหนนะคะคุณขา
ต่างเช่าได้มาจากทิเบต นะคะหลังคาโลกนั่นเองแล้วก็จะมีหอยนางรมซึ่งจะมีสารสกัดพวกซิงค์สังกะสีนะคะซึ่ง
หอยนางรม
ค่ะ
ต้อง
มีเขาเรียกว่ากระบวนการในเรื่องของผู้ชายในเรื่องของด้านกามารมณ์หรือว่าอารมณ์
ใช่
มีโสม
มีโสมด้วยนะคะโสมแล้วก็นำเข้ามา
มีโสมด้วย
ค่ะมีซิงค์
มีซิงค์แล้วก็มี L-arginine ซึ่งเป็นสารตัวหนึ่งซึ่งร่างกายผู้ชายต้องการซึ่งบางทีอาจจะหดหายไปด้วย
ค่ะ
ถูกต้อง
อายุนะคะ
ซึ่งล้วนแล้วแต่ส่งเสริมสมรรถภาพทาง
ทาง
ถูก
เพศ
เพศ
ต้องค่ะ
และทำให้สุขภาพร่างกายแข็ง
ถูกต้อง
แข็งแรง
แรง
ท่านผู้ชมค่ะและอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมซึ่งทุกอย่างเนี่ยเราบรรจุภัณฑ์ด้วยความเข้มข้นนะคะไม่มี
ค่ะ
อืม
การผสมแป้งซึ่งบางทีของที่มีขายตามท้องตลาดบางทีบอกคุณภาพนู่นนี่นั่นแต่กินแล้วไม่เห็นได้ผลเพราะอะไรบางทีด้วยความที่
อืม
ingredient มันแพงก็ใส่แป้งผสมบ้างนู่นนี่บ้างตอนนี้พี่เจนนี่จะเปิดจากแคปซูลนะคะซึ่งสกัดมาจากสารธรรมชาติและเทลงไป
ค่ะ ค่ะ
อ
อืม
เดี๋ยวจะให้คุณปิ๋มกับน้องเตชินนะคะลองดมกลิ่นก่อน
ืม ลองลองดมกลิ่น
กลิ่นเนี่ยจะชัดเจนมากสำหรับสมุนไพรซึ่งเคยไหมไปร้านสมุนไพรจีนตามแบบเยาวราชหรืออะไรเงี้ยพอเขาไปปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เราได้กลิ่นทันทีอ่ะปิ๋มลองดม
ค่ะ ขออนุญาตก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างหอมนะ
หอมไหม
มันดูแบบ
ความรู้สึกเหมือนที่คุณอ้อยไปบอกอะค่ะเคยไปร้านขายยาจ
สมุนไพร
ขายใหญ่
ีน
อ่า
จีน
ซึ่งมีแบบสมุนไพรนั้นเดินเข้าไปนี่คือได้เตะจมูกไม่
ได้
ใช่
ต้องเอาจมูกไปแตะๆนะก็คือได้กลิ่นจริง
ใช่ใช่ ได้กลิ่นเลย
อืมขอลองนะขอ
ลองดู
ๆค่ะ
ลอง
นะเราใส่ในแคปซูลเพื่อความสะดวกในการกลืนเพราะว่าบางคนอาจจะรับประทานยายากก็ใส่แคปซูลแล้วแคปซูลก็ปลอดภัยเป็นธรรมชาตินอกจากจะแบบ
ใช่ อืม
มีกลิ่นที่หอมของสมุนไพรแล้วนะคะความเข้มข้นท่านผู้ชมค่ะจะไม่มีสีขาวๆเป็นแป้งเลยนะคะแล้วก็ความหนาแน่นของ
ใช่
สมุนไพรในนี้เนี่ยถ้าเกิดเราแกะออกมาแล้วจะรู้ว่ามันเยอะมากสิ่งสำคัญคืออันนี้เนี่ยเมื่อรับประทานไปแล้วก็จะไม่ขมคอ
อืม
แล้วก็ทานด้วยน้ำอุ่น
อืม
นะคะก็จะทำให้การออกฤทธิ์ออก action ของตัวสมุนไพรตัวนี้เนี่ย
ไวขึ้น
เห็นผลได้เร็วขึ้นแล้วก็ทานตอนท้องว่างก็จะเห็นผล
อ่า
ใช่แล้วก็ทานเฉพาะแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นไม่ต้องทานเยอะทานแยะ
ได้เร็วขึ้น ใช่ ค่ะ
เมื่อสักครู่ตอนที่เราเบรกกันนะคะมีคุณผู้ชมทางบ้านโทรศัพท์เข้ามาสั่งบ้างเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
อืม
ทีเดียวแล้วก็มีคุณผู้ชมฝากคำถามไว้ด้วยนะคะว่าเขาอยากทราบว่าผลิตภัณฑ์ที่เราพูดถึงเนี่ยโฮ
ว่า
อืม
ซัสเนี่ย ทานเข้าไปแล้วแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นยี่ห้อที่บ่งบอก เรื่องที่กินแล้ว ทำให้อย่างว่ามันแตกต่างกันยังไง
แข็งปึงปังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
อืม
เออ
ที่จริงคำถามเนี้ยก็มีคนถามกันเยอะนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ลงท้ายด้วยก้าก้าอะไรเนี้ยจะหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดทานตัวนั้นไปเนี่ยมันจะมีลักษณะอาการคล้ายกันหรือเปล่าในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะก็จะบอกว่ามัน
อืม
เออ
จะเป็นสารสังเคราะห์
ค่ะ
นะคะคือไม่ใช่สารธรรมชาติหลายๆคนที่มีอายุมากๆถ้าเกิดใครที่เป็นโรคหัวใจมีโรคประจำตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการแบบว่า ช็อกบล็อกหรือว่าอาการต่างๆก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันส่วนตัวของเรานะคะโฮซัสจะเป็นสารธรรมชาติแท้ๆ
อืม
อืม
ซึ่งเราสกัดมาจากอย่างที่บอกไปแล้วข้างต้นว่าเป็นสมุนไพรทั้งหมดแล้วสิ่งสำคัญก็คือทานแล้ว side effect ไม่มีผลข้างเคียงใด
อืม
side effect มีเรื่องเดียวคือ
ค่ะ
อ่า
ทำให้แบบวูบวาบรู้สึกแบบว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่นรู้สึกแบบ เรามีกำลังวังชาขึ้นมา
ดิฉันทราบข้อมูลนี้มา
เออ เออ
ไอ้ที่กล้าที่คุณบอกเนี่ย
เออ
มันทำให้แบบปึงปังมันทำให้มีอย่างนั้นจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้มาจากความรู้สึกข้างใน
อ่ะ
โอ
คือมันเหมือ้นมันบังคับอะคือโอเคเคยไหม
บังคับให้เขา
แบบสมมติเราเป็นผู้หญิงอะเราไม่มีอารมณ์อะแล้วผู้ชายอยู่ดีเมียมานี่หน่อยแล้วก็แบบ
feel มันไม่ได้เนาะ
อยากมีอะไรกับแฟนอะแต่ผู้หญิง
อืม
อืม
แบบมันยังไม่พร้อมเช่นผู้หญิงอ่อนอ้ำหล่อลื่นอาจจะไม่มีหรืออาจจะแบบไม่มีความพร้อม
อืมอืมอืม
อ่า
ก็จะรู้สึกเจ็บรู้สึกอึดอัด
อืมอืม
ทำนองเดียวกันคนที่รับประทานไอ้ก้าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกเหมือนแบบมันแข็งจริงแต่มันไม่ได้มี
อืม
feeling ไม่ได้มีอารมณ์
อืม
แล้วก็บางทีเนี่ยนานเกินไปคือแบบเรียบร้อยแล้วมัน
อืม
อืม
ก็ยังแข็งค้างคาอยู่
อืม
อืม
ซึ่งมันทำให้แบบ มันรู้สึกเหมือนอึดอัดรำคาญมันเจ็บผู้ชายก็เลยจะไม่ชอบแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันจะมีอารมณ์ร่วมมันจะมี
ค่ะค่ะ
อ่า
ความรู้สึกมี feeling เหมือนคนเราเวลาเราชอบใครคนเราอยากจับไม้จับมือรู้สึกมี
ใช่
feeling ที่ฮอร์โมนหลั่งอะดรีนาลีนหลั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าฮอร์โมนแห่งความสุขหลั่งแล้วก็พอแบบ
อืม
จัดการเรียบร้อยแล้วมันยังมีความผูกพันความรักความละมุนแล้วก็เมื่อสำเร็จกิจแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบ
อื ม
ความสุขอิ่มๆสบายๆไม่ซีเรียส
พูดได้ว่าทานโฮซัสแล้วคุณจะเจอความสุขที่แท้จริง
ใช่
ที่แท้จริงแล้วก็
อืม
ธรรมชาติที่สุด
มันจะมีอยู่เคสหนึ่งเพื่อนผมกินเหล้ามาปรึกษาผมผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มากกินเหล้าเมาเสร็จปุ๊บของไม่แข็ง
เออ อือฮึ ค่ะ เออ อืม
พี่อ้อยมีอะไรแนะนำไหมตรงนี้ไหม
คือจริงเป็นเรื่องปกตินะคนที่เวลาดื่มแอลกอฮอล์มากๆนะคะร่างกายมันก็เหมือนแบบทรุดโทรมตับปอดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลาเพราะว่าพวกนี้มัน
ค่ะ
อืม
เป็นของร้อนมันเป็นแอลกอฮอล์สังเกตว่าคนที่อายุน้อยๆดื่มเหล้ากับคนที่อายุ
ค่ะ อืม
50
50
40 ดื่มเหล้าต่างกันค่ะ
ค่ะ
ต่างกันโดยปริยายความแข็งแรงของร่างกายต่างกันแต่คนที่รับประทานโฮซัสหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโฮซัสเนี่ยจะทำให้คุณมีพละกำลังหรือว่าร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์เหมือนหนุ่มวัยฉกรรจ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำแล้วเขาก็ดูแลร่างกายโดยรับประทานโฮซัสเป็นประจำมันจะทำให้สมดุล
อืม
หมอกำลังจะบอกว่า
นะคะ
ทานโฮซัสแล้วขี้เมาก็เขย่าได้
ค่ะ เอ
เนี่ย
อประมาณนั้นเพราะว่าก็คือเหตุผลก็คือมันเป็นตัวบำรุงแล้วก็เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงคนที่ไม่ได้ดื่มเหล้าอย่างพวกเราผู้หญิงก็กิน
จบอืม
ก็กินได้
ได้อยากจะแข็งแรงไม่อยากแก่เร็วอยากจะแบบมีร่างกายกระปรี้กระเปร่าก็ทานได้เพราะบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลร่างกายนะคะ
อืม
อืม
และแน่นอนใครฟังมาถึงตรงนี้หลายคนแบบใจร้อนเหลือเกินพี่หมออ้อยค่ะพูดเร็วๆหน่อยอยากรู้ราคาว่าแพงแค่ไหนนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่ะบอกกันเลยตรงนี้นะคะราคาทั่วไปที่เรามีขายตามท้องตลาดก็คือ 2,500 บาทวันนี้นะคะดูรายการเราแล้วโทรเข้ามาในรายการจุดชนวนรัก by Hoxus นะคะเราให้พิเศษมากๆเลยจากกระปุกละ 2,500 บาทเหลือเพียง 2,200 บาทนะคะแนะนำซื้อ
โอ้
2 กระปุกซื้อคู่ดีกว่าค่ะเพราะยังไงเราก็ต้องกินเพื่อแบบบำรุงร่างกายอยู่แล้ว
ใช่ รีบเลย
ซื้อ 2 กระปุกนะคะเราลดให้เหลือเพียง 4,000 บาทจากราคา 5,000 บาทนะคะ
โอ้
อืม
ถ้าสนใจรีบโทรมาเลยนะคะเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้และแน่นอนหลายคนบอกว่าเอาเพิ่งเปิดมาเจอรายการเพิ่งมาเจอเรา3คน
อืม
อยากทดลองก่อนอยาก test ก่อนเงินก็มีไม่เยอะลองเงินเดือนออกแป๊บหนึ่งก็นี่เลยนะคะเรามีขนาดทดลองนะคะ
มีไหมโอ้
มี 4แคปซูลนะคะ1กล่องนะคะราคาเพียงแค่250 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้
ค่ะ
ทดสอบได้ทดลองได้ดีแล้วเรามาซื้อกระปุกใหญ่ไม่ว่ากันนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นโปรโมชั่นที่พิเศษเฉพาะในรายการจุดชนวนรัก by Hoxus
ใบโฮซัส
โทษสัตว์
นั่นเองนะคะอ่ะรีบโทรกันมาเลยวันนี้เรา3คนนะคะต้องบอกเลยว่าอยากจะรีบไปทดลองอะไรกันเล็กน้อยเพราะว่านี่ก็ใกล้ค่ำแล้วไปปาร์ตี้กันดีกว่า
นะคะอืม อืม ค่ะ
เดี๋ยวฉันพกใส่กระเป๋าไป4เม็ดเรา3คนอีกเม็ดหนึ่งก็ใครได้ก่อนก็อนุญาตเอาไปใส่อีก
อ่า
ค่ะ <laughs> ลาคุณผู้ชม
เม็ดนะอ่ะวันนี้ค่ะ
โอเค
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะเฮ้ยไปกันเถอะเราอยู่แถว RCA
ค่ะ
โฮซัสประกอบด้วยหอยนางรมสกัด zinc amino acid chelate โสม L-อาร์จินีน และตังถังเช่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค ไม่มีผลในการป้องกันหรือการรักษาโรค